โอ้ย งามแต่พี่น้อง โอ้ยงาม ได้บ่ได้บ่ ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ปาด อุ้ยตกใจเว้ยดอกนี้เฒ่าแล้วดอกนี้ เว้ยเกิดแต่ยามไหนแล้วเนี่ย เอาได้บ่พี่น้อง ปาดคือดอกใหญ่แท้โอ้ย เน่าแล้วพี่น้องเน่าแล้ว อยู่นี่ซะอีหลา ดอกหนึ่ง โอ้ยแสงแดดพี่น้อง แสงแดดแสงแดด อุ๊ยตะขาบ ตะขาบพี่น้องตะขาบ สามดอก แสงแดดพี่น้องแสงแดดมื้อนี้มีแดด พี่น้อง เจ้ามาลุ้นน้ำข่อยด้วยว่ามันสิแม่นเห็ดบ่ โอ้ยบ่แม่นเห็ดจ่อย เห็ดอย่างนี้ เห็ดผึ่งขม พี่น้องเห็ดผึ่งเกาหลักนี่ หลายหลายพี่น้องเอ้ย เห็ดหยังนี่พี่น้อง คือหลายแท้ เนี่ย ตุมุติมิตะปุตะปิมึงเนี่ย มึงเนี่ย พุ่นนะ เฮ็ดหยังพี่น้องเขาบ่หูจักเด้อนี่เต็มเลย ถ้ากินเพิ่นล่ะจ้า เอาบ่เอาดีปะ ใส่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่ายายแก้วบ่เอา ถ้าคนกิน ข่อยละแวงพี่น้อง อุ้ยโอ้ย ข่อยละแวงตัวถาก เอาบ่พี่น้องเอาบ่ คือบ่นี่ บรรยากาศป่าเห็ดพี่น้อง ป่าเห็ดจ้า ป้าดเห็ดมันปู แต่ว่ายายแก้วบ่เอาจ้ะ ป้าดพี่น้อง ถ้ากินเพิ่นแม่หนึ่ง สอง สามยายแก้วบ่เอาเด้อจ้ะเด้อ ถ้ากินเพิ่นเบิดแล้ว เสียดายเนาะพี่น้องถ้ากินเพิ่น เอาได้บ่นี่เอาได้บ่ ตกใจถากโอ้ย เอาได้บ่พี่น้อง เอาบ่เอาดีบ่ ตัดสินใจบ่ถือพี่น้องถากเพิ่นกินแล้วแหม บ่เอาดีกว่าพี่น้อง เห็ดมันหลายนะจักสิเอาไปเฮ็ดหยัง ขาลายหมวกสมพี่น้อง โอ้ย ถากแหม ตาเสียดายเนาะดอกใหญ่หนึ่งขาแน่นแน่น นี่อีกสองดอก โอ้ยยุ่ง โอ้ย ยายแก้วบ่เอาจ้ะพี่น้องเบิ่ง ถ้ากินเพิ่นแหละไปฝนตกใส่หลายเพิ่นก็เลยเฒ่าเร็วนะพี่น้อง แต่เสียดายเนาะ อันนี้อีกโอ้ย ขาลายหมวกสมด้วยนี่พี่น้อง อือดอกนี้ ดอกนี้เฮ็ดจุปูอยู่เอาอยู่พี่น้อง ถ้ากิน สามดอกโอ้ เห็ดมันปูดอกนี้ดอกใหญ่ ตื่นขึ้นมาเห็นแดดหาวดองดองในพี่น้องเอ้ยเห็นแดดเมืองนอกนี่ เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้วเจอแล้ว ได้ยินเนาะพี่น้องเนาะกำลังปิดตาหัก จากหมองนี้ ขาลายหมวกแดงพี่น้อง ขาลายหมวกแดง ไปดอกนึง ตาหักเนาะพี่น้องเนาะ อืม ดอกใหญ่แต่อีหล่า ป เห็ดเพ้อเวอร์อยู่พี่น้องเนี่ย นี่แต่เห็ดข้างทางเต็มไปหมดเลย เน่าเน่า หมู่บ้านอัน หมู่บ้านเห็ดอัน อันนี้พี่น้อง เอ่อเห็ดมันปู ดอกซ้ำนี่กำลังผัดแสบพี่น้อง ที่ว่าข่อยบ่เก็บแล้วจ้ะเด้อ พี่น้องเบิ่งป่าบ้านเพิ่น เงียบเงียบพี่น้อง ข่อยมาอีกป่าหนึ่งนี่ป่านี่ป่าต้นสนนี่เงียบเงียบ มีแต่เห็ดไข่มุกพี่น้องเต็มเลย โอ้ย นึกว่ามันเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู ป่านี่ก็มีแต่เห็ดมันปูกับเห็ดอัน กับเห็ดไข่มุกแม่พี่น้องเต็มไปเบิดโลด โอ้ยคือหลายแท้วะ พี่น้องเอ้ย เห็ดมันปูก็หลายเด้อเดี๋ยวนี้ ดอกซ้ำนี่กำลังเป็นตาแสบ โอ้ยพุ่นนะ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย จะเก็บขายเด้เนาะพี่น้องเนาะคือสิได้รวยเลยว่ะ เก็บมันเห็ดมันปูขายเนี่ยแต่ว่าเขาเจ้าบ่ซื้อพี่น้อง พี่น้องเห็ดอันนี้ออกแล้ว เห็ดอีหยังวะ ที่เพิ่นว่าป่นแสบๆเลยนะพี่น้อง เพิ่นออกเลยแม่เนี่ย ตุปุติปิอยู่ไหม นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าป่นแซ่บๆเด้แต่ว่ายายแก้วบ่เอา ดอกหนึ่งพี่น้องดอกหนึ่ง มันอีกดอกหนึ่ง สองดอกจ้า เฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง อืม เห็ดอะไรเห็ดอะไรบอกยายแก้วแน่ เต็มเลยไหมพี่น้อง แล้วก็มามองนี่อีก ไม่เห็ดหยังพี่น้อง ว่าเข้าใจ เห็ดอะไร เบิ้งพี่น้องเบิ้งดอกนี่ เพิ่นเกิดบ่ได้แม่ ปาด เพิ่นเกิดบ่ได้พี่น้อง <laughs> จะเบิ้งหัวเพิ่นเนี่ย ปื๊ดขาแม่เบิ้งหัวเพิ่นพี่น้อง โอ้ยตะลิโตนเห็ดดอกนี่แท้ โอ้ย เพิ่นเจอหากใหม่เพิ่นขึ้นบ่ได้พี่น้อง เจอแล้วพี่น้องสองดอก อืม เอ้ยขาเออเออเออ ขาแม่พี่น้อง ดอกหนึ่งเอาได้บ่ เฮ้ยขางาม เอาได้อยู่จ้าขาสวยงาม นี่ดอกหนึ่ง ได้บ่เนาะ เอ้ยได้อยู่ แต่ว่าเพิ่นมีเจ้าของ ออกไปซะลีลี ยายแก้วจะเอาเธอกลับบ้าน ดอกนี้หัวหายพี่น้อง เจออีกแล้วพี่น้อง อันนี้ได้แม่นบ่ โอ้ยอันนี้บ่แม่น นี่ มันเป็นของแท้พี่น้องดอกนี่ แข็งเตะ ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ แต่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ได้อยู่จ้า โอ้ยนึกว่ามันเห็ดผึ่งหวาน ดอกนี้เอาได้บ่เนาะพี่น้อง ขากินเพิ่นล่ะ เอาได้อยู่เด้อุ้ย เอาได้อยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ขาเพิ่นยังโอเคอยู่จ้ะ เอาไปแต่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ พาด ปืดดอกนี้พี่น้อง เฮ้ย ออกกี่ทางยางด้วยพี่น้องมึง ออกกี่ทางยางด้วยจ้ะ เห็ดผึ่งเกาหลักดอกนี้พี่น้อง เห็ดตุ๊ปุแน่นตึ๊บเลยจ้ะแต่ว่ายายแก้วบ่เอา จากเห็ดผึ่งเกาหลัก ยายแก้วก็มาเจอเห็ดผึ่งหวานพี่น้อง เกิดในหากใหม่โอ้ยมีลูกอ่อนนำ โอ้ย พี่จังไดล่ะ พี่จังไดล่ะพี่น้อง เออโอ้ย งัดทางงัดทางงัดทางงัดเออ โอ้ยขอโทษเด้อเอาลูกอ่อนเพิ่นมานำ อันนี้อีกดอกนึงพี่น้อง นี่ เธออยู่คู่กันนะจ๊ะ ดอกนี้อีหยังเตะเพิ่นขึ้นมาเนาะ เอาได้เยอะนี่พี่น้อง ใส่หมูป่าบ่ ว้ายพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ว้าย เอาดอกนี้ก่อน ได้บ่ โอ้ย เอาแต่ดอกพี่น้องเพิ่นโดนฝนเนี่ยอันนี้ดิ โอ้ย อันนี้ก็โดนฝน โอ้ยถากโอ้ย เอาแต่ดอกคนพี่น้อง อันนี้เด้ โอ้ยอันนี้เอาบ่ได้เลยพี่น้อง เอาแค่ดอกสองดอกไปตากแดดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเน่าอีกแล้วโอ้ย นี่แต่เจอเห็ดเน่าๆพี่น้องฝนตกหลายไหม อันนี้ก็สงสัยกระหลอกคนกินพี่น้อง เหลือแต่หัวโอ้ย ปาด ก็เจอสองดอกนี่พี่น้อง เอาได้บ่น้อ โอ้ยเอาได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย เน่าบ่น้อ โอ้ยเอาได้อยู่ เอาได้อยู่พี่น้อง เอ้ย เอาแค่นี้แหละพี่น้อง ได้แค่นี้ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกใส่เพิ่นไหมบ่ได้เข้ามาปลานี่ ขาลายหมวกสมพี่น้อง เน่าแล้วเน่าแล้ว พี่น้องเอ้ยข่อยเขาปลาคู่มือหลาย จนว่าพ่อใหญ่แล้วว่ากูสิดึงเน็ตออกแล้วมึงไปหาใส่เน็ตเองเลยสันว่า มึงเขาแต่ปลามึงบ่เคยสนใจงานบ้านงานสองเลยประสานพี่น้อง <laughs> ข่อยกันลอยเข้ามาคู่มือคือเก่า มือหนึ่งมือหนึ่งอยู่ก้มหน้าก้มตาแต่กับโทรศัพท์แล้วบ่ มึงอะบ้าไปแล้วแล้วบ่ มึงเฮ็ด ยูทูบ มึงบ้าไปแล้วอีแก้วแล้วว่าพี่น้องแล้วว่าข่อย <laughs> โผดคักบอพ่อใหญ่ข่อย พี่น้อง หมู่ข่อยว่าโอ้ยตัดขาเฮ็ดสาบปานนี้บ่ต้องตัดดอกเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าอย่าตัดเถอะเอาเมื่อตัดบ้านซะ ตัดบ่ทันใจพี่น้อง ยายแก้วตัดขาเฮ็ดบ่เก่งเนาะ งามบ่พี่น้องงามบ่ นอน ตัดสาเนาะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่บ่พี่น้อง ตัดนิดหน่อยนึงดอกพี่น้องเดี๋ยวไปตัดบ้าน พ่อใหญ่แล้วโทรตามแล้ว ยานค่อยหายไปในป่า ตัดให้เบิ่งบ่หลายเด้อจ้ะเด้อโอ้ยดอกนี่ เห็นน้ำบ่น้อพี่น้องเอ๋ย เห็นน้ำยายแก้วบ่น้อ ตัดออกได้หลายโหลดเห็ดหลาย เห็ดบานยายแก้วหลาย คือบ่พี่น้องคือบ่ <laughs> เห็ดบ้านยายแก้วเยอะนะคะ ไม่ต้องเสียดาย เลือกเอาแต่สวยๆกลับไปตากแห้ง คือบ่ <laughs> อืมดอกนี่แม่ เขาท่าบ่พี่น้อง อืมหนอน อืมหนอน พอแล้วพี่น้อง ตัดให้เบิ้งซ้ำนี่เลยจ้ะ พี่อยู่ในถุงพี่ เต็มเลย เดี๋ยวไปตัดบ้านพี่น้อง ได้เกือบเต็มถุงคือเก่า ตัดให้เบิ้งหน่อยๆซ้ำนี่แหละพี่น้องเพราะว่า ข่อยไปตัดอยังงั้นก็คอยใจเย็นตัดเอา จักรยานหน่อยข่อย แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปยายแก้ว ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปลอดภัยจากโรคโควิดเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้า